สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะมื้อนี้กะมาดกหอมค่ะ ดกสองคนนะจ้า หอมก็ออกดีดี พันหยังก็พอ
เด้
คุณนะห
รับัแด
วผักโอ้ย บันมาเบิ่งเงา
ผัดรับแดพี่น้อง
แต่ละเงา โอ้ยนี่เดี๋ยวพ่อมือนะคุณนะ ว้ายหัวผัก สะอ่อนเหียง ใบกระยาว หัวกระใหญ่ค่ะใบกระยาวหัวกระใหญ่
ได้ทั้งใบได้ทั้งหัว
ล่มเลยได้นี่
ฟังเนื้อพี่น้อง
โอ้ย <laughs> หัวผัก
สนใจสนใจทักมาครับ
หัวโดดพร้อมนะ หัวโดดพร้อม นี่ละ
เงาหนึ่ง สองเงา
<laughs>
ตัวมันหน่อยมานับ
ว้าย
สามเงา
อืม
ว่าไม่นำปาดเด้อพี่น้อง รับแด
หัวหัวก็กลมดี นี่แหละ
รับแดครับ
หัวกลมดีพร้อม
ทางน้ำปาดมันจะเป็นงาม ผักบ้านแล้วจะเป็นงามตัวนี้มันเป็นรับแดนี่มันหวนโดด
ออกลูกลายพร้อม นี่ต้องเอาเนี้ยวนี่มาปลูกนะพ่อนะ โอ้ย
ควร
แดงจึงเครื่อง <laughs> เอากู
ผักแก่เต็มที่
ใกล้สิ จนมาล้มเนาะ
ก็แต่งแล้วไม่ท้ายโดนเนอะ
มาแล้ว
สิบห้า
อืมอันนี้ลงต้องไง
ให้กันตัวแต่ง
อืม สี่สี่กำพอวะสี่ต้นพอ
ที่ที่เงาในกำนี้ โอ้ยใหญ่พวกที่เงา
ตั้งเป็นดินมองนี่หรือยังนี่
มันตั้งน้ำ
ตั้งน้ำมองนี่นี่เขาเบลเบิ้งนี่
ที่ปุ่นตัวนี้นะ
สูงเนาะตรงนี้มองนี่สูงพอนี่เป็นเวิร์กนี่พอ
อืม
ว้าย
อยู่นี่มีจักเงา เงาละสี่ สี่สามสิบสองสิบสองเงา
หัวโดดดีพร้อม
สิบสองเงา
อืม
สิบสองเงาจะได้อยู่ว่างห้ากิโล
สนใจก็ทักทายได้เลยค่ะผักเจ้าของเองค่ะปลอดสารได้ละ
ห้ากิโล
แนวผักนี่ ประมาณห้าสิบกว่ากิโลค่ะ <laughs> แนวผักห้าสิบกว่าโล ออกหลายแหง
อีกเงาที่สี่
หัวผัก กลมบันนี้แห้งแห้งแห้งสีกลมลงเลยบันนี้
ว่าเขาจะมาปลูกไอ้แนวเป็นเงินเนาะ
ปลูกแนวก็สิปลูกหมองนี่
ปลูกอยู่บ่
ถ้าปลูกก็ต้องปลูกหมองนี่
ผักบัวแดงพี่น้องผักสีชมพู
เดี๋ยวก็แดง เดี๋ยวตากแดดก็ยุบ อ่ะเบิ่งอีก
โอ้สีชมพู
จักตอนหนึ่ง หักจนล่ม <laughs> ยังที่บกูอยู่ สองเดือนกว่าๆ
สองเดือนครับสามสี่หมื่น
โอ้ย <coughs> อ้าวแค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะ